ลังสุดท้ายนี้นะคะ ของคุณนุชนะคะ ลังสุดท้าย ลังสุดท้ายเลย หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้นนะคะ มีฝ้าย ส่วนใหญ่เป็นฝ้ายนะ ห้าชิ้น อันนี้เป็นชุดนะคะ แล้วก็เป็นชุด
นี่ไงพันคอไหมล่ะ
แบบนี้ เป็นผ้าถุง โอเค นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวมนจัดการทำไซส์นะคะ แล้วเราเจอกันนะคะ เอ่อ เวลาที่เราไลฟ์สดนะคะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ อะไรนะคะ วันอาทิตย์ วันพรุ่งนี้ ใช่ มีอัพลงใน YouTube ไง บางทีมันคนดูย้อนหลัง ก็คือวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เวลาที่มนไลฟ์เนี่ย มนจะไลฟ์เวลา เอ่อ หกโมงเย็นนะคะ วันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น ก็ใครที่ติดตามนะคะ ก็ฝากมา เอ่อ ใครต้องการจะดูผ้าไหมสวยๆ ราคาน่ารักน่ารักนะคะ ก็ฝากติดตามที่เพจของเรานะคะ มนตรามหารานี ส่วนท่านไหนอยากจะส่งผ้ามาขายก็ติดต่อที่เพจเราได้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ